ใกล้จะสิ้นปีแล้วใครที่กำลังหามือถือใช้อยู่เนี่ย ผมว่าคุณกดเข้ามาดูถูกคลิปแล้วครับ กับการรวมมือถือน่าซื้อน่าใช้สเปคคุ้มในงบราคาไม่เกิน 10,000 บาท และก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย ก็สวัสดีชาว Smartphone ทุกๆท่านด้วยนะครับผมในวันนี้ผมได้ทำการจัดอันดับมือถือมาทั้งหมด 8 รุ่นด้วยกันสำหรับมือถือในงบราคาไม่เกิน 10,000 บาท บอกเลยว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปทุกบาททุกสตางค์แน่นอน โดยมือถือทั้งหมด 8 รุ่นนี้ผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างตรงคอมเมนต์แล้วก็ตรงคำอธิบายนะครับแค่กดลิงก์ไปซื้อของก็นับว่าเป็นการสนับสนุนช่องแล้ว จะได้มีคลิปดีๆแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้รับชมอีก แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้ครับเริ่มกันเลยกับอันดับที่ 8 Samsung Galaxy A25 5G โดยรุ่นนี้จะให้ความจุเป็นแรม8 GB ROM 256 GB ในราคาอยู่ที่ 9,999 บาทครับ อีกบาทเดียว 10,000 เลย โดยจะมีวางจำหน่ายอยู่ 2 สีด้วยกันครับ สีแรกคือ Blue สีที่ 2 คือ Black ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 6.5 นิ้ว เป็นความละเอียดที่ Full HD Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ค่า refresh rate 120 Hz และความสว่างอยู่ที่ 1,000 nits OS ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน14 มาพร้อมกับ One UI 6 จาก Samsung CPU เลือกใช้เป็น Exynos 1280 Clock Speed อยู่ที่ 2.4 GHz กล้องหลังให้มาถึง 3 เลนส์ด้วยกัน โดยตัวเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังอยู่ที่ 4K 30 frame rate ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 1080p 30 frame rate ความจุแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ Super Fast Charging อยู่ที่ 25 วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G มีบลูทูธ 5.3 แล้วก็มีแจ็ค 3.5 มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ 197 กรัม ส่วนที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอแล้วก็รองรับ Dolby Atmos จุดเด่นของมือถือรุ่นนี้คือเรื่องของหน้าจอครับที่ได้เป็น Super AMOLED ทำให้เวลาที่เราดูสื่อโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Netflix หรือว่าหนังต่างๆเนี่ยจะให้ภาพที่คมชัดแล้วก็สีสันสดใสครับ อีกทั้งเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้เขารองรับเลยว่าสามารถฟังเพลงได้นานสูงสุดถึง 124 ชั่วโมงเลย ฟังกันหูแฉะเลยทีเดียวครับ และอีกอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้เนี่ยมีการรองรับบลูทูธถึง 5.3 เลย เวลาเชื่อมต่อหูฟังหรือว่าลำโพงเนี่ยลื่นไหลไม่มีสะดุดแน่นอน อันดับที่ 7 vivo Y 200 5G โดยมือถือรุ่นนี้ก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เองครับ เรียกได้ว่าสดๆร้อนๆเลย โดยรุ่นนี้จะให้ความจุเป็นแรม8 GB ROM 256 GB ในราคาอยู่ที่ 9,999 บาท โดยจะวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 3 สีด้วยกันครับ สีแรกมีชื่อว่า Dynamic Black สีที่ 2 มีชื่อว่า Titanium Silver ส่วนสีที่ 3 มีชื่อว่า Dreamy Violet โดยขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 6.67 นิ้ว เป็นความละเอียดที่ Full HD Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate 120 Hz และความสว่างอยู่ที่ 1,800 nits OS เป็น Android เวอร์ชัน14 โดย Funtouch OS 14 จาก vivo CPU เป็น Snapdragon 4 Gen 2 Clock Speed อยู่ที่ 2.2 GHz กล้องหลังให้มาทั้งหมด 2 เลนส์ด้วยกัน โดยตัวเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ depth 8 ล้านพิกเซล และกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย แบตเตอรี่ให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ flash charge อยู่ที่ 80 วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม 80%ภายในเวลา 30 นาทีเท่านั้น ถือว่าไวมาก การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G แล้วก็มีบลูทูธ 5.0 มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมสี Dynamic Black อยู่ที่ 188 กรัม ส่วนสี Titanium Silver แล้วก็ Dreamy Violet เนี่ยอยู่ที่ 190 กรัม ส่วนที่เสริมเข้ามาคือจะมีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ IP64 และระบบเสียงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอรองรับระบบ Hi-Res และสามารถ boost เสียงเพิ่มขึ้นได้สูงสุดถึง 100%จุดเด่นอย่างแรกของรุ่นนี้คือกล้องหลังครับ มีวงแหวนไฟออร่าที่สามารถกระจายแสงได้ทั้งหมด 8 เท่า แล้วก็ทำให้แสงนุ่มนวลเพิ่มขึ้นถึง 75 เท่าด้วยกัน เวลาเปิดแฟลชถ่ายรูปเนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ยสวยขึ้นนุ่มนวลขึ้นนะครับ ไม่ได้มีไฟแบบแข็งกระด้างอะไรขนาดนั้น และรุ่นนี้มี AI เข้ามาช่วยนะครับทำให้เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยบางทีภาพมันไม่ชัด รุ่นนี้ก็จะโฟกัสหรือว่า generate ทำให้ภาพชัดขึ้น หรือบางทีเราถ่ายรูปออกไปแล้วมีคนเยอะมี object เยอะที่เราไม่ต้องการเราสามารถลบออกได้ แต่เชื่อเถอะครับลบไปยังไงเขาก็ไม่ออกไปจากใจคุณหรอก แล้วก็เรื่องของชาร์จเร็วครับที่ให้มาสูงมากๆเลย 80 วัตต์ คิดดูว่าแบบชาร์จเต็ม 80%ในเวลาครึ่งชั่วโมงอ่ะคือไวมากๆ อันดับที่ 6 ครับ กับมือถือขวัญใจชาวไทยอย่าง Infinix Note 40 Pro Plus 5G โดยเรื่องของความจุเนี่ยรุ่นนี้ให้มาค่อนข้างเยอะเลยครับ กับแรมถึง 12 กิก ROM 256 กิก ในราคา 9,999 บาท โดยลิงก์สั่งซื้อที่ผมแปะไว้เนี่ยจะมีวางจำหน่ายอยู่สีเดียวเลยนะครับ คือสี Vintage Green ในเรื่องของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้ให้มาเป็นแบบจอโค้งนะครับ ขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้ว เป็นความละเอียด Full HD Plus ชนิดหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ AMOLED ค่า refresh rate 120 Hz รองรับขอบเขตสีอยู่ที่ 1 billion color และความสว่างอยู่ที่ 1,300 nits OS ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน14 โดย XOS 14 จาก Infinix CPU ใช้เป็น Dimensity 7020 Clock Speed อยู่ที่ 2.2 GHz ในเรื่องของกล้องหลังรุ่นนี้ให้มาถึง 3 เลนส์ด้วยกันครับ โดยตัวเลนส์หลักเนี่ยอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซล เลนส์ depth 2 ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล และกล้องหน้ารุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอกล้องหลังให้มาสูงสุดอยู่ที่ 2K 30 frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 1080p 30 frame rate ความจุแบตเตอรี่ครับให้มาค่อนข้างน้อยหน่อยอยู่ที่ 4,600 มิลลิแอมป์แต่ว่าแลกมากับ fast charge เนี่ยสูงถึง 100 วัตต์เลย ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม 50%เนี่ยภายในเวลา 12 นาทีเท่านั้น แล้วมือถือรุ่นนี้มี wireless charge ด้วยนะครับ หรือคือการชาร์จแบบไร้สายนั่นแหละ เป็นแบบ MagScharge อยู่ที่ 20 วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G มีบลูทูธ 5.3 มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ 190 กรัม ส่วนอื่นที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้มีการป้องกันกระจกหน้าจอแล้วนะครับ เป็นแบบ Corning Gorilla Glass การกันน้ำกันฝุ่นก็มีมาให้อยู่ที่ IP53 ส่วนเรื่องระบบเสียงรุ่นนี้เป็นลำโพงคู่สเตอริโอที่จูนโดย JBL นะครับ แล้วก็รองรับ Hi-Res Audio จุดเด่นของรุ่นนี้อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของกล้องครับที่ให้มาสูงถึง 108 ล้านพิกเซล แล้วก็เรื่องของระบบเสียงครับที่จูนโดย JBL ที่ใครๆเขาก็รู้ดีครับว่าลำโพง JBL เนี่ยมันสุดจัดแค่ไหน เรื่องของชาร์จเร็วก็เหมือนกันครับ แอบ spoil นิดนึงว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นเดียวเลยนะที่ให้ถึง 100 วัตต์ แถมยังให้ชาร์จไร้สายมาอีกบอกเลยว่าสุดจริงๆ อันดับที่ 5 ครับ กับมือถือที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นยอดขายสูงสุดในช่องผมเลยนะ กับ iQOO Z9 5G โดยรุ่นนี้จะให้ความจุมาเป็นแรม 12 กิก ROM 256 กิก ในราคาอยู่ที่ 9,499 บาท โดยจะวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 2 สีด้วยกันครับ สีแรกมีชื่อว่า Northern Green ส่วนสีที่ 2 เนี่ยมีชื่อว่า Mystic Black โดยขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ครับจะอยู่ที่ 6.72 นิ้ว เป็นความละเอียดแบบ Full HD Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz และความสว่างอยู่ที่ 1,000 nits OS ตัวนี้ใช้เป็น Android เวอร์ชัน14 ครับ โดย Origin OS 4 CPU เป็น Snapdragon 6 Gen 1 Clock Speed อยู่ที่ 2.2 GHz กล้องหลังรุ่นนี้ให้มา 2 เลนส์ด้วยกัน โดยตัวเลนส์หลักเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ depth 2 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าครับความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้าน การถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังเป็น 4K 60 frame rate ส่วนกล้องหน้า 1080p 30 frame rate ส่วนแบตเตอรี่ครับ อันนี้ให้มาเยอะกว่าทุกรุ่นที่ผมจัดมาเลย กับความจุถึง 6,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ flash charge 44 วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G มีบลูทูธ 5.1 แล้วก็มีแจ็ค 3.5 มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ 199 กรัม ส่วนอื่นที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ IP64 และระบบเสียงของมือถือรุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Hi-Res Audio โดยจุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้นะครับก็คือเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นที่ให้มาสูงถึง IP64 แบตเตอรี่ก็เยอะครับ 6,000 มิลลิแอมไม่มีรุ่นไหนให้มาเยอะขนาดนี้แล้วนะ จะเล่นเกมเล่น Facebook ดู YouTube ดูหนังดูไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดเพราะให้มาเยอะมากๆ อันดับที่ 4 Honor X9b 5G โดยมือถือรุ่นนี้จะให้แรมมันอยู่ที่ 12 กิก รอมให้มาที่ 256 กิก ในราคาอยู่ที่ 9,999 บาท โดยจะมีวางจำหน่ายอยู่ 3 สีด้วยกันครับ สีแรกเนี่ยมีชื่อว่า Emerald Green สีที่ 2 ชื่อว่า Sunrise Orange สีที่ 3 ชื่อว่า Midnight Black โดยหน้าจอรุ่นนี้จะเป็นแบบจอโค้งนะครับ ขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้ว เป็นความละเอียดที่ Full HD Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate 120 Hz รองรับขอบเขตสีอยู่ที่ 1 billion color และความสว่างให้มาอยู่ที่ 1,200 nits OS ตัวนี้เลือกใช้เป็น Android เวอร์ชัน13 โดย Magic OS 7.2 CPU เป็น Snapdragon 6 Gen 1 Clock Speed อยู่ที่ 2.2 GHz ส่วนกล้องหลังของรุ่นนี้ให้มาถึง 3 เลนส์ด้วยกันครับ โดยตัวเลนส์หลักเนี่ยสูงถึง 108 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 5 ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล และอย่างสุดท้ายคือกล้องหน้าครับให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลด้วยกัน การถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังอยู่ที่ 4K 30 frame rate ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 1080p 30 frame rate ความจุแบตเตอรี่ให้มาค่อนข้างเยอะเลยครับอยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge อยู่ที่ 35 วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G แล้วก็มีบลูทูธ 5.1 มาให้ น้ำหนักต่อเครื่องโดยรวมอยู่ที่ 185 กรัม ส่วนอื่นที่ส่งเข้ามาคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้นะครับอยู่ที่ IP53 จุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้เลยอย่างแรกก็คือเรื่องของกล้องหลังครับที่ให้มาสูงถึง 108 ล้านพิกเซล และยิ่งเป็นแบรนด์ Honor แล้วเนี่ยเวลาจะถ่ายภาพถ่ายรูปเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยมีการกันกระแทกด้วยนะครับชื่อว่า Honor Ultra Bounce ที่ได้รับรองจาก SGS นะครับในระดับ 5 ดาว แล้วก็มีการถนอมสายตาถึง 5 เท่า แบตเตอรี่ก็ให้มาค่อนข้างเยอะเลยครับรองจากตัว iQOO Z9 ตัวเมื่อกี้นิดเดียวเอง เรื่องของความยาวนานแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้เขาก็เคลมมาเหมือนกันนะครับว่าสามารถดูวิดีโอออนไลน์เนี่ยได้สูงสุดถึง 19 ชั่วโมง แล้วก็สามารถเล่นเกมออนไลน์เนี่ยได้สูงสุดถึง 12 ชั่วโมงด้วยกัน อันดับที่ 3 ครับกับ realme 12 Plus 5G โดยรุ่นนี้จะให้ความจุเป็นแรม8 GB รอม 256 GB ในราคาอยู่ที่ 9,099 บาท โดยจะวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับ สีแรกเนี่ยมีชื่อว่า Pioneer Green สีที่ 2 มีชื่อว่า Navigator Beige ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 6.67 นิ้ว เป็นความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus ชนิดหน้าจอใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 Hz รองรับ HDR10 Plus และความสว่างสูงสุดรุ่นนี้ให้มาสูงถึง 2,000 nits กันเลยทีเดียว OS ตัวนี้เลือกใช้เป็น Android เวอร์ชัน14 นะครับ โดย realme UI 5.0 CPU เป็น Dimensity 7050 Clock Speed อยู่ที่ 2.6 GHz กล้องหลังรุ่นนี้มีทั้งหมด 3 เลนส์ด้วยกัน โดยตัวเลนส์หลักให้มาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน เลนส์ macro 2 ล้าน และอย่างสุดท้ายคือเรื่องของกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังอยู่ที่ 4K 30 frame rate ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 1080p 30 frame rate ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับ Super VOOC Charge อยู่ที่ 67 วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม 50%ภายในเวลา 19 นาทีเท่านั้น การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G รองรับ Wi-Fi 6 มีบลูทูธ 5.2 แล้วก็มีแจ็ค 3.5 มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมรุ่นนี้อยู่ที่ 190 กรัม ส่วนอื่นที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ IP54 แล้วก็ระบบเสียงเนี่ยเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอ จุดเด่นของมือถือรุ่นนี้อย่างแรกเลยคือเรื่องของการดีไซน์ครับที่ทำทรงออกมาได้ค่อนข้างหรูหราเลย ยิ่งสี Navigator Beige เนี่ยบอกเลยว่า Luxury สุดๆ แล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพ Portrait นะครับที่รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะชูโรงออกมาเลยเพราะว่าถ่ายออกมาได้สวยมากๆ อีกทั้งยังมีเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับที่ให้มาสูงมากๆเลยอยู่ที่ 2,000 nits แต่เอาจริงเนี่ย 2,000 nits นี้ก็ไม่ได้สว่างจ๋าขนาดนั้นนะครับเมื่อไปเล่นกลางแจ้งที่มันมีแดดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้ให้มาเยอะสุดเลยครับแล้วก็มีการรองรับ Rain Water Smart Touch ด้วยนะครับก็คือเวลาที่หน้าจอเราเปียกเนี่ยก็ยังมีสัมผัสได้อยู่นะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหรือว่าเลือกเพลงต่างๆรีวิวจากผู้ใช้งานจริงครับอันนี้ก็มีเอออยู่บ้างนะเวลากดปุ่มนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ให้มาขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วครับล่าถัดมุนรุ่นถัดมาครับกับขวัญใจชาวไทยอีกแล้วกับ Infinix Zero 30 5G ถ้าหากคุณคิดว่าเอ้ยเมื่อกี้ก็ Infinix แล้วทำไมรุ่นนี้ Infinix อีกเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับว่ารุ่นนี้มีอะไรดีบ้าง โดยเรื่องของความจุรุ่นนี้ให้แรมมาที่ 12 กิกรอมให้มาที่ 256 กิกในราคาเพียง 8,999 บาทเท่านั้น เป็นไง แค่เกินราคามารุ่นนี้ก็ถูกสุดในอันดับที่จัดมาแล้ว โดยสีของตัวเครื่องที่วางจำหน่ายเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันครับ สีแรกเนี่ยมีชื่อว่า Golden Hour ส่วนสีที่2เนี่ยมีชื่อว่า Fantasy Purple ในเรื่องของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้เป็นมือถือแบบจอโค้งนะครับขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full HD Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate สูงถึง 144 Hz รองรับขอบเขตสีอยู่ที่ 1 billion color และความสว่างให้มาที่ 950 nits OS ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน13 โดย XOS 13 CPU ใช้เป็น Dimensity 8020 Clock Speed อยู่ที่ 2.6 GHz กล้องหลังมือถือรุ่นนี้ให้มาถึง 3 เลนส์ด้วยกัน โดยตัวเลนส์หลักเนี่ยอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 13 ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล และกล้องหน้ารุ่นนี้ครับให้มาสูงถึง 50 ล้านพิกเซลเลย การถ่ายวิดีโอสูงสุดให้มาที่ 4K 60 frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ความจุแบตเตอรี่แบบเบเบเลยครับให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge อยู่ที่ 68 วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม 80%ภายในเวลา 30 นาทีเท่านั้น การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G รองรับ Wi-Fi 6 แล้วก็มีบลูทูธ 5.3 มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ 185 กรัม ส่วนอื่นที่เสริมเข้ามารุ่นนี้มีการป้องกันหน้าจอเป็นกระจก Corning Gorilla Glass 5 การกันน้ำกันฝุ่นเป็น IP53 ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับระบบ Hi-Res และ DTS จุดเด่นของรุ่นนี้มีหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือเรื่องของหน้าจอนะที่ให้มาสูงถึง 144 Hz ใน 7-8 อันดับนี้ไม่มีรุ่นไหนให้มาแล้วนะครับ CPU ก็ให้มาค่อนข้างแรงนะครับ อยู่ในอันดับที่ 2 จากทั้งหมด 8 รุ่น กล้อง Ultra Wide เนี่ยบางคนก็มองผ่านนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยใช้บ่อยมากๆเลยนะ ซึ่งให้มาเยอะมากๆเลย 13 ล้านพิกเซล ยังไม่พอกล้องหน้าก็เยอะ กล้องหน้า 50 ล้าน ถามจริง กล้องหลัง 108 กล้องหน้า 50 เหลือจะเชื่อฮะ แต่จะไปตกม้าตายอย่างเดียวเลยคือเรื่องของเวอร์ชัน Android ครับที่ให้มาแค่ Android 13 เท่านั้นเอง ในขณะที่รุ่นอื่นๆเนี่ยเขาเริ่มต้นกันก็เป็น Android 14 แล้ว หรือบางทีก็มีให้อัปเกรดเป็น Android 15 ด้วยซ้ำและแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับกับมือถือที่คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วกับ POCO X6 Pro 5G โดยรุ่นนี้จะให้ความจุมาเป็นแรม 12 กิก ROM 512 กิกในราคาอยู่ที่ 9,999 บาท เป็นไง งง กรรมการงง ทุกคนอึ้งหมื่นเดียวได้รอม 512 กิก สุดจัด โดยจะมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ พูดแบบไทยๆเลยก็คือสีดำ สีเทา แล้วก็สีเหลือง ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดสูงถึง 1.5K ใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 Hz รองรับความ 4K สีอยู่ที่ 6.8 ล้านสี รองรับ HDR10+ รองรับ Dolby Vision และความสว่างสูงสุดให้มาอยู่ที่ 1,800 nits ในเรื่องของ OS ตัวนี้เลือกใช้เป็น Android เวอร์ชัน14 โดย HyperOS CPU รุ่นนี้แรงสุดในอันดับทั้งหมดที่จัดมากับ Dimensity 8300 Ultra Clock Speed อยู่ที่ 3.35 GHz กล้องหลังมีทั้งหมด 3 เลนส์ด้วยกันครับ โดยตัวเลนส์หลักเนี่ยอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังอยู่ที่ 4K 30 frame rate ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 1080p 60 frame rate ความจุแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ 67 วัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จเต็ม 100% ภายในเวลา 45 นาทีเท่านั้น การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G รองรับ Wi-Fi 6 แล้วก็มีบลูทูธให้สูงสุดถึง 5.4 ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยสีเหลืองอยู่ที่ 190 กรัม สีดำแล้วก็สีเทาเนี่ยอยู่ที่ 186 กรัม ส่วนอื่นที่ส่งเข้ามานะครับคือมีการป้องกันกระจกหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ Corning Gorilla Glass 5 การกันน้ำกันฝุ่นรุ่นนี้ก็มีเป็น IP54 ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos จุดเด่นของรุ่นนี้ครับอย่างแรกเลยคือเป็นชิปเซ็ตมือถือเรือธงนะให้มาเป็น Dimensity 8300 Ultra ถ้าเอาไปเล่นเกมเนี่ยบอกเลยว่าไหลลื่นครับเล่น Genshin PUBG Free Fire นะครับโปเกมอนนู่นนั่นนี่เล่นได้หมดเลยนะน้ำหนักก็ค่อนข้างเบาครับอยู่ที่ 186 กรัมเท่านั้นเอง อีกทั้งยังได้รับการป้องกันหน้าจอการกันน้ำกันฝุ่นก็มีมาให้ไหนจะมีเรื่องของความสว่างครับที่เป็น 1,800 nits เกือบๆ 2,000 เลยนะแล้วก็เรื่องของระบบ Android ครับที่ให้มันเป็น Android 14 เลยเรียกได้ว่าครบเครื่องครบครันเลยครับกับรุ่นนี้ก็ถ้าหากว่าจะซื้อมือถือจริงๆนะครับแนะนำซื้อช่วงโปรโมชั่นต่างๆนะรวมทั้งช่วงที่มันมีโค้ดส่วนลดเนี่ยอันนี้จะช่วยประหยัดไปได้เยอะมากเลยก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปจัดอันดับมือถือทั้งหมด 8 รุ่นด้วยกันนับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยคือได้สเปคที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับต่างคนก็ต่างการใช้งานนะครับบางคนอาจจะเอามาเล่นเกมบางคนอาจจะเอามาถ่ายรูปหรือไม่ก็เอาไว้แค่ดูหนังฟังเพลงทั่วไปอะไรแบบนี้หากมีข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นหรือว่าชาว TechSlate อยากพูดคุยเรื่องอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับถ้าผมว่างมากพอผมจะเข้ามาตอบเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆคอมเมนต์เลยนะครับที่เข้ามาช่วยตอบคำถามมาแก้ปัญหาต่างๆนะครับอันนี้คือน่ารักมากๆเลยสุดท้ายนี้หากมีสปอนเซอร์คนไหนสนใจอยากส่งของมาให้รีวิวไม่ว่าจะเป็น gadget IT หรือว่ามือถือต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ที่อีเมลตรงนี้เลยนะครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกัน